รถผมน้ำท่วมครับคุณผู้ชม มันท่วมตรงนู้นหมดเลย แต่ว่าเรามี drone นะครับมาส่ง นี่ เดี๋ยวเราไปรีวิว drone กันนะครับ เราจะจอดรถทิ้งไว้ที่นี่นะ เอารถทิ้งไว้นี่นะครับ แล้วเดี๋ยวไปรีวิว drone กันดีกว่าคุณผู้ชม
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คนรักเครื่องบินบังคับวิทยุทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีทุกคนที่คลิกเข้ามาชมคลิปผมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hobby Walk นะครับ วันนี้นะครับในขณะที่น้ำท่วมรถอยู่คุณผู้ชม มีพนักงานมาส่งของนะครับ วันนี้มาส่งโดรน DJI Mini 2 SE นะครับลำนี้เพิ่งได้มาเลยจาก Lazada คุณผู้ชม ช่วงนี้เนี่ยทาง DJI เนี่ยเขาได้ลดราคาโดรนลงมาเยอะมากเลยนะคุณผู้ชมนะ ซึ่ง DJI Mini 2 SE ลำนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยราคาอยู่แค่ 8,900 บาทเท่านั้นคุณผู้ชมจาก 12,000 กว่าบาทนะครับในชุด standard นะ ส่วนชุด combo นะครับจาก 16,000 กว่าบาทเนี่ยตอนนี้เหลือประมาณ 12,000 นิดๆเองคุณผู้ชม ช่วงนี้ไม่ควรพลาดเลยคุณผู้ชม เพราะว่าตอนนี้เนี่ยโดรน DJI ราคาถูกมากๆเลย นานๆ เราจะได้เห็นโดรน DJI ราคานี้สักครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็ไม่พลาดที่จะเอามา 1 ชุดนะครับ เป็นชุด standard คุณผู้ชมราคา 8,900 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการรีวิวแบบคร่าวๆกันเลยนะครับ เอาไว้ประกอบการตัดสินใจสำหรับคนที่กำลังมองหาโดรนอยู่ ไปชมกันเลยครับ มาดูกันครับว่า 1 ชุดเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับสำหรับชุด standard คุณผู้ชม ในชุด standard นี้นะครับก็จะมีตัวโดรนมาให้นะครับ มาพร้อมกับ gimbal 3 แกน แบตเตอรี่ 1 ก้อนใส่มากับตัวโดรนเลยนะครับ แล้วก็วิทยุ DJI สำหรับควบคุมโดรน DJI Mini 2 SE 1 ตัวนะครับ แล้วก็สาย connect ทั้งหมด 3 เส้น ส่วนสาย connect ที่ให้มานะครับก็เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้ทุกรุ่นเลยนะคุณผู้ชมนะ แล้วก็มีสายชาร์จมาให้ 1 เส้นนะครับสำหรับชาร์จโดรนคุณผู้ชม แต่ว่าเขาจะไม่มีหัวชาร์จมาให้นะ เราก็ใช้หัวชาร์จที่เราใช้ชาร์จโทรศัพท์ได้เลยนะครับ แล้วก็ไขควง 1 อัน ใบพัด 2 คู่ แล้วก็ฝาครอบกล้อง 1 อันนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับคู่มือ ทั้งหมดตรงนี้นะครับก็เป็นอุปกรณ์ในชุด standard นะครับลำนี้นะครับน้ำหนักเบาเพียงแค่ 249 กรัมเท่านั้นนะครับ ส่วนการบังคับนะครับสามารถบินได้ไกลถึง 10 กิโลเมตรนะคุณผู้ชมนะ แต่ในไทยเนี่ยบินได้แค่ 6 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ส่วนการบินต่อเนื่องนะครับ สามารถบินได้ถึง 31 นาทีต่อเนื่องกันเลยนะคุณผู้ชมนะในแบต 1 ก้อนนะครับต่อการชาร์จ 1 ครั้งคุณผู้ชม ความละเอียดในการถ่ายวิดีโอนะครับจะอยู่ที่ 2.7K นะครับ แต่มันมีคุณสมบัติเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ก็คือว่าสามารถซูมได้ถึง 4 เท่าด้วยกันเลยนะคุณผู้ชมนะ ผมลองบินดูแล้วนะครับ ตรงนี้มันว้าวมากเลยนะคุณผู้ชมนะ มันสามารถซูมได้แบบเห็นชัดมากคุณผู้ชมในการซูมนะครับ ที่สำคัญนะครับมาพร้อมกับฟีเจอร์มากมายลูกเล่นเต็มไปหมดเลย มากกว่า DJI Mini 2 แล้วก็ DJI Mini SE เยอะเลยนะครับ ส่วนการรับส่งสัญญาณภาพแบบสดๆในการยิงสดนะคุณผู้ชมนะ การยิงสดสัญญาณภาพเนี่ยก็จะอยู่ที่ 720p นะครับในการยิงสดเข้ามาเลย แต่ถ้าเราบันทึกวิดีโอลง Memory Card เนี่ยก็จะได้ความละเอียดชัดสุดอยู่ที่ 2.7K เลยนะครับ จุดเด่นข้อต่อไปนะครับสำหรับโดรน DJI Mini 2 SE ลำนี้นะครับคือสามารถบินสู้แรงลมได้ถึงระดับ 5 คุณผู้ชม ถ้าถามว่าระดับ 5 เนี่ยความเร็วลมเท่าไหร่นะครับความเร็วลมก็จะอยู่ราวๆ 38-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือว่า 10.7 เมตรต่อวินาทีนะครับอันนี้คือไม่รับประกันลมพายุนะแต่ว่าลมธรรมดาธรรมดาตามชายหาดเนี่ยเขาบอกว่าบินได้สบายเลยและสำหรับใครที่มองหาโดรนอยู่นะครับช่วงนี้เขาลดราคาลงมาเยอะมากเลยนะผมไม่อยากให้พลาดจริงๆนะครับกับการลดราคาครั้งนี้คุณผู้ชมแต่ถ้าใครมีกำลังขึ้นมาหน่อยนะครับก็จัดชุด combo เลยคุณผู้ชมชุด combo ยังไงก็คุ้มกว่านะครับ ยังไงคลิปนี้นะครับขอฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวจะมารีวิวเพิ่มเติมในคลิปต่อไปแล้วกันคุณผู้ชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ขอบคุณมากๆที่เข้ามาชมคลิปผมนะครับ สวัสดีครับ